สวัสดีครับพบกับเรานะครับช่องพลายออมทรัพย์น้องชมพู่นะครับผม วันนี้ก็ สวัสดียามเช้าครับสวัสดีนะครับวันนี้วันที่14มีนาคมนะครับ ก็สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะครับก็ วันนี้พ่อควานยังไม่ได้อาบน้ำให้ลูกสาวพ่อเลยนะครับพ่อควานเลยนะครับ จะพาไปอาบน้ำนะครับหลังจากไม่ได้ลงน้ำสระมาหลายวันแล้วนะครับ ชมพู่ พู่ ทำไงลูกสวัสดีข้าวกันเลย <coughs> ไหนทำไงทำไง <coughs> ชมพู่ ย่อขาหน่อยเร็วเสียงด้วยทักทายแม่หน่อยลูก นี่ครับ สงสัยคิดถึงพ่อนะครับ พ่อมาอยู่ 4-5 วันนี้สงสัยจะคิดถึงมากเลยนะครับ ไหนมาทักทายกันหน่อยเลยมาเร็ว มาเร็วทักทายกันหน่อยมา ทักทายกันเลย ทักทายก่อนลูกเร็วทักทายก่อน อยากเล่นน้ำไหมอยากเล่นน้ำไหมลูกฮะอยากเล่นน้ำไหม อยากเล่นอยากเล่นไหมอยากเล่นไหมลูก น้องชมพู่อยากไปเล่นน้ำนะครับสงสัยจะ อยากเล่นน้ำนะครับก็ เดี๋ยวพ่อควานจะพาไปเล่นน้ำนะครับ เดี๋ยวพ่อควาน จะแก้โซ่น้องก่อนนะครับ แป๊บนึงนะครับผม เดี๋ยวพ่อควานจะปัดฝุ่นก่อนนะครับนอนลงถอยถอยมา นอนลงเลย นอนลง นอนลงก่อนเร็วเดี๋ยวพ่อปัดฝุ่นให้ก่อนเร็วนอนลงนอนลง นอนลงก่อนชมพู่เร็ว นอนลง นอนลงไปก่อนเร็วนอนลง นอนลงนอนลง นอนลง เอ๊ะ นอนลงดิ นอนลง นะครับกว่าจะนอนได้นะครับเริ่มอ้วนตัวตะนอนลงไปนอนลง นอนลง นอนลงเลย นอนลง นอนลง หลับลงไปหลับลง หลับลง นี่ครับพ่อควานจะปัดฝุ่นออกนะครับผม จะอะไรครับฝุ่นเยอะนะครับ ฝุ่นเยอะมากเลยนะครับ ชอบเล่นดินนะครับสาวน้อยของเรา ผ้านะครับผ้าปัดออกนะครับ เอา ว่าน้องชมพู่ค่อนข้าง มีคนเยอะนะครับ ดูตรงเส้นผมนะครับเต็มเลยนะครับผมยาวมากแล้วนะครับ ขนตาก็ยาวนะครับเอาฮี เอานี่เข้า เอานี่เข้า บนสูงบนสูง ยกหัวหน่อย ไหนโชว์แม่หน่อยลูกบนสูงบน <laughs> ยกขายกขาขึ้นยกขาขึ้นสูง ยกขาสูง ยก ไหมยกสูง นั่งดีนั่งดีลุกขึ้นลุกขึ้น ลุกขึ้นลุกเอา เอานี่ครับเอา สาวน้อยของเรา ถึงเขาจะอายุ17แล้วความน่ารักเขายังมีนะครับถึงมีลูกหนึ่งก็ยังอ้อนพ่อนะครับผม ยังเก่งเหมือนเดิมนะครับสาวน้อยของพ่อนะครับ เดี๋ยวจะพาไปลงน้ำแล้วนะครับทีนี้ เอาหวัดดีแม่แม่ก่อนลูกเร็วหวัดดีก่อนเร็วเสียงหน่อยเร็ว เสียงหน่อยเร็วเสียงดัง ชมพู่เสียงกันลูกเสียงเร็ว เสียงหน่อยเร็วเสียง ขอเสียงหวัดดีแม่แม่ก่อนเร็วเสียงก่อนเร็ว มาลูกมา ไปเลยนะครับ พ่อใหญ่อยู่นี่ก่อนนะลูกนะพ่อใหญ่ครับผมนี่พ่อใหญ่อาบเรียบร้อยแล้วนะครับ ลงน้ำสระเลยนะชมพู่ป่ะเดี๋ยวเราไปรอชมที่นู่นเลยนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงน้ำแล้วนะครับเฮ้ยไป เฮ้ย ไปอาบเลยครับ ไม่ได้อาบมา4 วัน 5 วันนะครับน้ำสระนะครับสงสัยอยาก เล่นนะครับไปลูกไปไปเฮ้ย ไปเลย เฮ้ย นะครับเรียบร้อยครับ มุดลงไปนี่ หายเลยนะครับชมพู่เรา เอาลงเอาลง ผมยาวด้วยนะครับ เวลาเราจะมาอย่างเงี้ยเราต้องปัดฝุ่นออกก่อนนะครับเพราะว่าฝุ่นเยอะนะครับ ฝุ่นเวลาเจอ ผมของน้องชมพู่นี่ก็คือว่า จะล้างออกยากนะครับถ้าเราไม่ปัดออกก่อนนะครับถ้าเปียกน้ำก็คือจะล้างออกยาก นั่นนั่นนั่น เล่นแล้วนะครับปล่อยเขานะครับ ผ่อนคลายนะครับเป็นการคลายเครียดน้องเขาด้วยนะครับ <coughs> ครับพอควานก็กลับไปทำธุระครับ 3-4-5 วันนะครับก็เพิ่งได้พาน้องมาอาบนะครับ น้องชมพู่เป็นช้างแสนรู้นะครับ เก่งด้วยนะครับผม ช้างน่ารักนะครับ แม่ลุง ถอยลูกถอย ถอยลูกถอย ปล่อยให้เขาเล่นก่อนนะครับ เล่นให้พอใจนะครับนี่ครับไม่ได้เล่นหลายวันนะครับ โอ้โหตกใจ <laughs> ตกใจอะไรไม่รู้นะครับ ดูนะครับตกใจนะครับ <laughs> ดูน้องชมพู่ทำเสียงนะครับจะมีเสียงเหมือนเครื่องบินนะครับเป่าตรงงวงนะครับ นอนลงไปลูกนอนลง นอนลง นอนลง นอนลงเลย ได้ยินเสียงอะไรนะครับ โอ้ยมานอนลงเลย นอนลงลูกนอนลง นี่นะครับ สงสัยอยากขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเขาไปกิน ข้าวนะครับข้าวปั้นนะครับ ตอนนี้ก็เดินมาแล้วนะครับจะเข้าบ้านแล้วนะครับผม มา ไปเลย ไปบ้านเลย ไปแล้วนะครับ ตอนนี้มาถึงบ้านแล้วนะครับนี่เด็กๆของเราครับเอาหวัดดีหน่อยเร็ว
สวัสดีครับ
นี่ครับชื่ออะไรบ้างครับ นี่คือชื่ออะไร
ชื่อเอกวัฒน์ครับ
นั่นชื่ออะไรเนี่ยตัวเล็กอะชื่ออะไร
ข้างฝาครับ
ชื่ออะไร
คุณชาครับ
คุณสา คนใหญ่ชื่ออะไร
ปฐมชาติกามสง่า
โอ้โห ถอยมาถอยสุดยอดเลยครับ
ชมพู่มาเล่นเล่นหมดแล้ว
เก็บเลยให้ชมพู่เก็บเลย
เก็บเร็วเก็บ
เก็บมาเก็บมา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  มา บนสูงบนสูง ยกสูงบนสูงเลยโยนไปโยน โยนไป
โยนโยนโยน
โยนชุดไปชุด
เนี่ย
ชุดเลยชุดสูงบนยกสองขาขึ้นสูงเลย ยกสองขาชุดสูง
อันเนี้ย
สูง ขึ้น เย่ยกขาสูงขึ้นเลยชุดนะ จะทำเป็นไหมครับดูนะครับสูง <coughs> ยกขาสูงเลยสูง
เนี่ย
ชุดไปชุดชุดยกสองขาขึ้นสูงเลย ชุดไปชุดชุดชุดไปโยนไปชุด ชุดไป โอ้ไม่โยน <laughs> ยกสองขาขึ้นสูงเลยยก ขึ้นเลยขึ้น ยกขึ้นสูง ขึ้น โยนไปโยน โยนไปโยนไปโยนไป โยนไปชุด ชุดไปชุด โยนไป โยนไป โอ้ไม่อยากชุดแล้วนะครับดูนะครับ
เอามาให้พี่นะ
มามามาเดี๋ยวไปกินข้าวดีกว่ามามามา มา มา ตอนนี้ก็ไปกินข้าวไป แจ้งไหมวะเอานิ่ง <coughs> ถอย สวัสดีค่ะยังเสียงด้วยเร็ว ผู้สวัสดีค่ะก่อนย่อขาด้วยซอขาสวยๆย่อขาสวยๆลูก สวยๆ นี่นะครับตอนนี้ก็มากินข้าวแล้วนะครับ อร่อยเลยนะครับ พอแล้วพอแล้วกินวันละคำพอข้าวอ่ะกินได้ไม่เยอะนะครับ คุณสอบปอ ครับเราจะกินข้าวนะครับผสมกับเกลือนะครับเพื่อให้น้องช้างนะครับได้กินอาหาร กินน้ำเยอะๆนะครับ มันเป็นสิ่งที่ช่วยกระตุ้นนะครับให้น้องช้างได้หิวนะครับ มาลุงมาไป กลับที่พักได้แล้วขอบคุณค่ายังขอบคุณค่ายัง ย่อขาด้วยย่อขาสวยเสียงด้วย เสียงด้วยดังๆย่อขาดีๆนี่นะครับขอบคุณนะครับ มาลุงมาได้กินแล้วก็ขอบคุณมาลุงมามาพอแล้วหมดแล้ว มาใหญ่มา ไม่อยากกลับนะครับก็ บนสูงบนสูง ยกขาขึ้นมาเดินมา สูงมา มาเดินมา มาเดินมาสูง ยกขาสูงเดินมา มาเดินมาสูง ยกขาสูงบนเดินมา โอ้ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม กดติดตามและให้กำลังใจช่องพามซับน้องชมพู่ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ไปแล้วครับผมไปเองเลยนะครับเฮ้อ สวัสดีครับ